เรื่องเล่าตำนานแวมไพร์นั้น หรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าผีดูดเลือดและค้างคาวผีของทวีปยุโรป นับว่าเป็นต้นตำรับที่โด่งดังและเก่าแก่ที่สุด ซึ่งก็อยู่คู่กับมนุษย์เรามาหลายศตวรรษ มันคือความน่าสะพรึงกลัวเวลาค่ำคืน มันเป็นปีศาจที่กระหายเลือดในยามรัตติกาล เลือดของสิ่งมีชีวิตคืออาหารอันโอชะและเหยื่อที่มันโปรดปรานมากที่สุด ก็คือมนุษย์ เรื่องเล่าของแวมไพร์ผีดิบดูดเลือดนี้จึงมีความน่าหวาดหวั่นและสร้างความหวาดวิตกให้กับเหล่าชาวบ้าน ที่ต้องออกนอกบ้านหรือต้องเดินทางในยามค่ำคืน เพราะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เมื่อใด พวกเขา จะถูกเหล่าผีดิบแวมไพร์เหล่านี้ เล่นงานและกัดกระชากเส้นเลือดที่คอหอยของพวกเขา